ครับสวัสดีครับสวัสดีมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ ผมมาดูพระเครื่อง ครับวันนี้มาพบกับ พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่หายาก เหมือนกันนะครับพิมพ์นี้ พระลือโขงนะครับ แห่งเมืองลำปางนะครับ พระลือโขงแห่งเมืองลำปาง อีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์นี้จะมีเกศนะครับ มีพระเกศ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดู ครับ เป็นพระเกศ เก่าครับ เก่าโบราณ ผิวนี่จะแห้ง มี นะครับว่าน เป็นน้ำมันว่านนะครับ ชัดขึ้นเลย นี่มาแรกๆไม่ได้เป็นไอ้ รูปร่างอย่างนี้นะครับจะเป็น เหมือนมีผงขี้ธูปนะครับติดเต็มอยู่นะครับ นี่ผมมาเช็ดออกนะครับนี่ มาเช็ดออกค่อยเช็ดออก ผงขี้ธูปเต็ม องค์พระเลย นี่ครับคราบมันยังเหลืออยู่ เป็นขาวๆค่อยๆเช็ดออก เป็นคราบมันคราบผงขี้ธูป มือ แขนชัดนะครับแขนชัด นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ชัดอยู่มือนิ้ว นิ้วแม่เท้า แล้วก็นิ้ว นิ้วพระยังเป็นนิ้วพระอยู่นะครับ นิ้วแล้วก็ก้านบัว ก้านบัวซุ้มแก้ว ซุ้มแก้วซุ้มบัว มีอยู่นะครับ เป็นซุ้มเป็นก้านอยู่ นี่ครับ นี่จะมี ครับ จะขึ้นชัดเลย ตรงก้น แกะซิลิโคนไม่เก่านะครับ จะไม่ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับจะไม่ขึ้นเงา จะไม่ขึ้นมันเงา พระเผา มันเงาเลยนะครับ เป็นสี พระแท้ดูง่ายครับพระแท้พระกุเก่า จะมีว่านดอกมะขามขึ้นนะครับ ขาวเป็นเม็ดนะครับ พระเนื้อผิวละเอียด เนื้อจะเนื้อละเอียดครับจะไม่ค่อยมีกรวดเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเม็ดกรวด มีคราบ คราบกุเก่ายังมีเยอะ องค์นี้มี ฉัตรนะฮะ มีฉัตร จะไม่มีเกศจะเป็น ฉัตรนะ ฉัตรบัวตูมเกศบัวตูมเกศบัวตูมจะมีเกศบัวตูมนะครับ เกศบัวตูมมีติ่งหู ยาว สองข้าง ขึ้นมันเงาแล้วนะ ติดบ่า พระใหม่ทำใหม่ มันไม่เก่าครับถ้าพระใหม่ทำใหม่ ดูแห้งๆกังๆ จะไม่ขึ้นมันเงานะฮะ ยิ่งเอาไปตากแดดยิ่งแห้งกังเลย อันนี้จะมันเงาขึ้นเลย ยิ่งใช้ยิ่งมันยิ่งเงา เขตชัด บัว ตรงนี้จะโดนไฟ ไม่รู้โบราณเขาทำกันยังไง มือนิ้วมือเป็นนิ้วฮะ นิ้วฮะ นี่เป็นร่องนิ้ว บัว เป็นบัวเป็นเม็ดเยอะ เป็นบัว บัว สมแก้ว คาบกุ คาบกุเป็นคาบนี่นะ ฝ้าเม็ดมะขามเห็นไหมครับฝ้าเม็ดมะขามขึ้นเต็มเลย เป็นฝ้าเป็นฝ้าอยู่เลย เนื้อละเอียดครับเป็นเนื้อดิน เนื้อดินละเอียด มันเงาขึ้นเงา แบบผสมน้ำมันว่าน ขอบคุณครับที่รับชม รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีพระดีๆมา ให้รับให้ชมอีกนะครับขอบคุณครับ